ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันบนท้องถนนนี้นะครับ วันนี้ผมอยู่บนถนนภายในหมู่บ้านครับ แถวนี้เขาเรียกว่าบ้านลานแหลมครับ มีตากอะไรนี่เหมือน ต้นผักตบชวาครับตากไว้ข้างทาง แต่ไม่ได้ตากไว้บนผิวจราจรครับ ตากไว้บนริมฟุตบาทก็ ถือว่าดีหน่อยครับ ฝั่งทางขวามือที่เห็นนี่ก็คือ วัดลานแหลมครับ ตอนนี้บรรยากาศ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆครับประมาณ สองโมงครึ่งครับ แปดจุดสามศูนย์ น ประมาณนี้ครับ นี่ครับขับมาตรงนี้ก็จะ มาโผล่ตรงซุ้มวัดครับที่ ถ้าเลี้ยว ขวาไปตามถนนก็จะไปทางนครชัยศรีไปห้วยภูครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปทาง อำเภอดอนตูมครับ นี่ครับถนนเส้นนี้ครับ ผมเลี้ยวซ้ายมาครับ มาทางบ้านหลวงครับ ไปทางดอนตูมครับ นี่ครับถนนเส้นนี้ มุ่งหน้าไปทางดอนตูมครับ ขณะนี้ครับ มุ่งหน้าไปทางดอนตูมครับ สิบล้อเยอะครับ และตอนนี้ก็กำลังทำถนนนะครับนี่ครับ น่าจะขยายไหลทางครับช่วงนี้ ขยายไหลทางแล้วก็ วางท่อระบายนะครับ แต่ว่าผมก็จะเลี้ยวตรงนี้ครับ เขียนป้ายว่า บ้านลานแหลมโคกขมเมา มหามนตรา <laughs> นี่ครับเป็นถนนภายในหมู่บ้านครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเขต น่าจะเป็นเขต ลานแหลมหรือประมาณบ้านหลวงผมไม่แน่ใจครับ แถวนี้จะมีต้น ต้นลานเยอะครับข้างหน้านี่ครับ ทางฝั่งซ้ายมือครับ คล้ายๆต้นตาลครับ คล้ายๆต้นปาล์มครับ แต่มันเป็นต้นลานครับ ที่ลูกของมันเขาเอาไปทำลูกจากลูกชิดนั่นแหละครับ กินกับขนมหวานครับ กับหวานเย็นประมาณนี้ครับ แถวนี้จะเยอะครับ มีเป็นหย่อมๆครับ น่าจะชาวบ้านน่าจะอนุรักษ์ไว้ครับ นี่ครับ ต้นใหญ่ครับ เหมือนต้นตาลครับ นี่ครับ ซ้ายมือผมนี่ก็เป็นดงลานเหมือนกันครับ ก็จะแทรกอยู่กับตามบ้านคนครับ เป็นถนนภายในหมู่บ้านครับตรงนี้ครับ ต้นลานทั้งนั้นครับ สองฝั่งทางตรงนี้ครับ ซ้ายขวาครับ บางต้นก็ ยืนแห้งตายครับ มีดอกอยู่ตรงยอดแล้วก็ไม่มีใบครับนี่ครับ เพราะว่าเขาบอกว่าต้น ต้นลานถ้า ถ้ามันมีดอกมีลูกแล้วมันก็จะตายครับ ก็คือ มันออกลูก หนเดียวแล้วก็จะตายครับ ยืนต้นตายครับ แล้วก็จะมี ต้นใหม่ที่ น่าจะเกิดจากลูกที่มันร่วงหล่นครับ ขึ้นแทนมาเรื่อยๆครับนะครับ ใบมันเขาก็จะเอามาทำ เป็น เป็นใบลานครับ เหมือนเหมือนตอกเอาไปมัดของประมาณนี้ครับ เมื่อกี้เห็นตากอยู่ตามแถวข้างทางครับ แถวนี้เขาเรียกว่าอะไร สระสี่เหลี่ยม วัดสระสี่เหลี่ยมครับ ไปทางนู้นครับ ผมก็ไม่ค่อย ชัวร์เรื่องหมู่บ้าน เพราะว่านานๆก็ผ่านมาทีครับ ตามหมู่บ้านครับ บางทีก็หลงครับ ถนนครับ ไม่ค่อยมีป้ายครับ นี่ครับต้นลานครับ อยู่ อ่าแทรกๆอยู่ตามดงอ้อยครับ ตามไร่อ้อยครับ ก็ถือว่าเป็นแหล่งต้นลานที่เยอะครับ แถวบ้านหลวงแถวลานแหลมนี่ครับ อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐมครับ ทางนี้ก็จะเป็นทุ่งนาครับ <laughs> วัดศรีมหาโพธิ์ครับ ก็เป็นบรรยากาศของเช้าวัน ศุกร์ที่ สิบเก้า เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ นี่ครับบรรยากาศ ของท้องถนนตามหมู่บ้านครับ ครับผ่านตอนช่วง เช้าๆครับ ผู้คนกำลังออกไปทำงานครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ แสงแดดอ่อนๆครับนี่ครับ ยังเห็นต้นลานครับ ก็น่าจะเป็นต้นไม้ประจำ หมู่บ้านแถวนี้ครับ เพราะว่าผมเห็นแล้วมีเยอะครับ ที่อื่นไม่มีครับ ก็จะเป็นต้นตาลมากกว่าครับที่อื่นครับ แถวเพชรอะไรพวกนี้ครับ แต่นี่เป็นต้นลานครับนี่ครับ ตรงนี้เป็นดงใหญ่เลยครับ นี่ครับมี มีใบ ใบของใบลานครับ ที่ชาวบ้านเอามาตากไว้ครับ ผมก็ไม่ได้จอดลงไปถ่ายใกล้ๆหรอกครับ แต่ว่าก็ขับผ่านก็เห็นครับ เห็นเป็น ต้นลานครับ ก็มีสวน พืชผักมั่งพวกเป็นกะเพราเป็นผักอ่าเป็นผักสวนครัวอะไรพวกนี้ครับ อยู่ตามข้างทางครับที่ผมรู้ว่าต้นลานเพราะว่าผมเคย เคยมาแถวนี้ครับ แล้วก็ถามชาวบ้านเขาครับที่ ที่บ้านเขามีแถวห้วยกรดครับ บ้านห้วยกรดครับ บ้านเขามีต้นลานครับ ก็เลยถามข้อมูลเขาว่ามันเป็นยังไงเขาบอกว่าก็จะ อายุผมไม่แน่ใจว่า มันกี่ปีครับถึงมีลูกยี่สิบปีหรือว่าสี่สิบปี ผมไม่แน่ใจครับ มันนานแล้วครับผมถามแล้วก็ลืมครับ แต่ ที่รู้ๆครับก็คือว่าเวลา ต้นลานมันมีลูก มีดอกครับ นู่นครับ มันก็จะตายครับ ยืนแห้งตายครับก็คือใบมันจะร่วงหมดครับ นี่ครับต้นนี้ก็กำลังมีดอกครับ เขาบอกว่าลูกมันก็จะเอาไปทำเป็นนั่นแหละครับ ลูกจากลูกชิดที่เอาไว้กินกับพวกขนมหวานครับพวกหวานเย็นครับ ตอนนี้ผม น่าจะเข้าเขตของบ้านห้วยกรดแล้วครับเพราะว่า ต้นลานครับมันเยอะครับนี่ครับยืนต้นตายครับเยอะแยะไปหมดครับ นี่ครับเป็นดงของต้นลานเลยครับ แถวนี้ ใช่บ้านห้วยกรดหรือเปล่าครับ ถ้าผมจำไม่ผิดครับผมอ่านตามป้ายครับเพราะว่าถ้าเข้ามาตามในหมู่บ้านแล้วผมก็จะไม่รู้ว่าหมู่บ้านไหนเป็นหมู่บ้านไหนครับเพราะว่าผม <laughs> ไม่ใช่คนในพื้นที่ครับ <laughs> ก็จะเป็นทุ่งนาครับ ผมก็อยู่ แถวนครปฐมครับแต่ว่าบางหมู่บ้านครับ เป็นหมู่บ้านอะไรพวกนี้ย่อยๆออกมาก็ไม่ค่อยจะ ช่ำชองเท่าไหร่ครับ ก็นอกจากว่าจะมีธุระแล้วก็ผ่านมาก็จะ ก็จะเห็นตามป้ายครับว่าหมู่บ้านไหนเป็นหมู่บ้านไหน บางทีก็จะหลงๆครับ เส้นทางมันเยอะครับ ก็ผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยครับถ้าเรียกชื่อหมู่บ้านผิดหรือว่า เรียกชื่อแหล่งชื่อเขตผิดครับ แต่รวมๆแล้วต้นลานก็คือ แถวบ้านหลวงแถวลานแหลมแถวห้วยกรดจะมีครับมีเยอะครับที่ผมเห็นนะครับแต่ว่าที่อื่นมีเยอะผมก็ไม่รู้ครับ แต่เท่าที่ผมผ่านแล้วก็เจอมาครับมันก็จะมี อยู่แถวนั้นครับเยอะครับ ผมก็ขับตามถนนมาเรื่อยๆครับเป็นถนน ลาดยางมะตอยครับเป็นถนนวิ่งสวนทางครับเป็นถนนสองเลนครับ ตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำไว้เป็นทุ่งนาแล้วก็เป็น ทุ่งนาแล้วก็เป็นสวนกล้วยครับ นี่ครับกำลัง น่าจะหว่านข้าวครับ ก็เป็นวิถีชาวบ้านชาวบ้านครับตามสองข้างทางครับข้างหน้าก็จะเป็นสี่แยก ไฟแดงครับ ตามป้ายเลยครับ ถ้าตรงไปก็บ้านโคกขีมาโคกขมเหลาครับแล้วก็ ซ้ายไปวัดละมุดขวาไปวัดพเนียงแตกครับ ตรงนี้อ้าว เกือบชนเจ้าถิ่นซะแล้วครับ ก็ไม่ชนหรอกครับเห็น เห็นเขาแต่ไกลเลยครับ แต่ว่าเขาไม่ยอมลบครับ <laughs> ตรงนี้มีไฟแดงครับ ตอนนี้ก็ตรงไปทางวัดพเนียงแตกครับขับไปตามถนน ลาดยางมะตอยตรงนี้เลียบคลองไปครับก็จะไปทะลุถนนเส้น สามห้าเจ็ดครับที่จะไปดอนตูมครับ <laughs> นึกนานครับแล้วก็ถ้า ไปด้านหลังครับถ้าย้อนไปด้านหลังที่ ด้านหลังผมนี่ครับก็จะไปทางวัดละมุดครับไปทาง สี่แยกไปทางห้วยภูครับวัด บางพระอะไรพวกนี้ครับวัดหลวงพ่อเปิ่นอะไรพวกนี้ครับ ก็เข้าเขตนครชัยศรีครับ แต่ตรงนี้ก็อยู่เขต นครปฐมครับ ก็ตามป้ายเลยครับตรงนี้ก็เป็นถนนที่เลียบตามคลองครับ ตามคลองชลประทานที่อยู่ทาง ซ้ายมือผมครับ ส่วนฝั่งทางขวามือก็จะเป็นที่ เป็นที่เป็นบ่อครับ แล้วก็ริมถนนก็จะเป็นรกร้างไปด้วยต้นธูปฤาษีครับหรือว่าต้นปือครับนี่ครับ เขาก็จะมี มีบ่อครับขุดบ่อน่าจะเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาครับ ไม่แน่ใจครับ ก็กำลังทำอยู่ครับ เพราะตอนนี้ที่รกร้างเขาต้องให้ทำประโยชน์ครับไม่งั้น ก็จะจ่ายภาษีแพงครับ ทุกวันนี้ก็เลยตรงไหนเป็นที่รกร้างเขาก็จะ เริ่มเจ้าของที่ก็จะเริ่มมา ทำประโยชน์ครับ ไม่ว่าจะเป็นปลูกต้นไม้ลงไปส่วนมากก็จะเป็นต้นกล้วยครับ <laughs> ปลูกง่ายครับ นี่ครับบ่อน้ำเยอะเยอะครับนี่ครับบ่อนี้บ่อใหญ่ครับน่าจะเป็นฟาร์มไปเลยทีเดียวครับ นี่ครับสองข้างทางครับก็จะเป็นทุ่งนาเป็นบ่อสลับกันไปครับประมาณนี้ครับแถวนี้ก็จะโล่งๆครับ สุดลูกหูลูกตาครับ ก็เป็นบรรยากาศที่สดชื่นครับตอนเช้าๆครับประมาณ ใกล้จะสามโมงเช้าครับ สายๆครับ นี่ก็เป็น บ่อบัวครับดอกบัวแถวบ้านเขาเรียกบัวแบ้ครับบัวขาวๆเลยครับ ไม่ใช่บัวหลวงครับ <laughs> สีขาวครับ ถนนโล่งครับตามหมู่บ้านครับครับ ก็ต้องระมัดระวังครับเพราะว่ามันก็จะมีรถอ่า จักรยานยนต์ของชาวบ้านครับหรือว่าเป็นพวก ชาวบ้านที่เขา เอารถออกไปทำงานตามทุ่งตามนาครับรถอีแต๊กรถเครื่องสูบน้ำอะไรพวกนี้ครับ ก็ไม่ว่าจะขับอยู่บนเส้นทางแบบไหนก็ต้องใช้ความเร็วให้มันเหมาะสมครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็ ของเพื่อนร่วมทางครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศของถนน อ่า เขาเรียกถนนเลียบคลองชลประทานครับตอนนี้ผมมุ่งหน้าไปทาง พะเนียงแตกครับมันจะมีแยกข้างหน้าครับ ก็เห็นป้ายว่าไปดอนลวกได้ครับ อำเภอดอนตูมครับ ถ้าเขตไปทางนู้นครับ ถ้าไปทางทางนู้นก็จะเป็นอำเภอดอนตูมครับ ถ้าไปทาง ขวามือครับ ถ้าไปทางซ้ายมือก็จะเป็นเขต เข้าเขตอำเภอเมืองอะไรพวกนี้ครับ อำเภอนครชัยศรีประมาณนี้ครับ นี่ครับตรงนี้ครับเป็นสามแยกครับไปดอนลวกได้ครับเมื่อกี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ ทิ้งของ ศาลพระภูมิครับ <laughs> พาชมบรรยากาศ ถนน ตาม เขตชานเมืองครับ ชมบรรยากาศแบบชิวๆครับ รถราไม่พลุกพล่านครับ มีวิถีชีวิตของชาวบ้านให้ได้ดูได้ชมครับ แบบ ผ่านๆครับมีทั้งทุ่งนามีทั้งสวนครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นิยมของนักปั่นจักรยานครับ ออกกำลังกายครับไม่ว่าเช้าหรือเย็นครับเพราะว่า รถมันไม่ค่อยพลุกพล่านครับ แต่ว่าก็ต้องระวังครับเพราะว่ารถบางทีก็วิ่งเร็วครับ บางจังหวะครับ นี่ครับ มีป้ายครับ ตามป้ายเลยครับ ตรงไปตะก้อง บ่อพับ เลี้ยวซ้ายขวาก็ไปบ้านหลวงครับนี่ครับสี่แยกครับ แถวนี้ ตอนเย็นๆจะมีตลาดนัดครับแถว ตรง ตรงนี้ครับจะมีตลาดนัดครับ จามจุลีครับ คลุมผิวถนนครับแลคลึ้มดีครับ ก็จะเข้าเขตหมู่บ้านแล้วครับ เข้าเขต อ่าแถวแถวข้างหน้านู้นครับ มองเห็นหลังคาวัดก็จะเป็นวัดพะเนียงแตกครับ อำเภอเมืองนครปฐมครับวัดหลวงพ่อทาครับเป็นสี่แยกครับ ถนนก็ขับได้เรื่อยๆครับ ก็อาจจะ ไม่จำเป็นต้องใช้ความเร็วครับ เพราะว่าถนนมันแคบครับ แล้วก็สองฝั่งก็ คือถ้าหลุดไปก็ลงคลองชลประทานเลยครับ ทางซ้ายมือครับ เป็นทุ่งนาครับ แล้วก็ขวามือก็เป็นทุ่งนาเหมือนกันครับ มองลอดหาแมกไม้ที่อยู่ตามสองฝั่งทางก็จะเห็นทุ่งนาครับ มีชาวนาครับ ก็หาดูได้ยากครับ ในเขตใกล้ๆเมืองครับ ทุ่งนาทุกวันนี้ครับ เห็นแล้วก็คือทอดบ้านครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับบรรยากาศถนนครับ ต้นทองอุไรครับ สีเหลืองครับ ครับก็เป็นการบันทึกเส้นทางแบบขับผ่านครับ เพราะว่า บรรยากาศในแต่ละที่มันไม่เหมือนกันครับ แล้วในแต่ละวันมันก็ไม่เหมือนเดิมครับ มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดว่า อีกช่วงหนึ่งหรือว่าระยะเวลาล่วงเลยไปข้างหน้าเราผ่านมา มันก็จะไม่เหมือนเดิมครับ เพราะฉะนั้นบางทีถ้าเราได้ บันทึก บรรยากาศมันไว้ในช่วงหนึ่ง เราก็จะบางทีย้อนกลับมาดูมันก็จะนึกได้ครับว่าเออเรา สมัยนู้นตรงนี้มันเป็นอย่างนี้ ตรงนี้มันเป็นอย่างนั้นครับครับ เลี้ยวซ้ายไปตรงนี้ก็จะไป วัดพะเนียงแตกครับ ตรงไปตรงนี้ก็จะไป นู่นแหละครับ ออกถนนที่จะไปดอนตูมครับ ถนน นครปฐมไปดอนตูมครับ ไปวัดตะก้องครับได้ครับ ถนนหมายเลข สาม เจ็ดห้าครับ ครับก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ